สวัสดีครับทุกคนพบกับช่องสวนสวยในบ้านและไม้ฟอกอากาศอีกครั้งนะครับ สำหรับใครที่มีปัญหานะครับในการเลี้ยงต้นพลูนะครับ หรือว่าต้นไม้ใบนะครับแล้วเกิดปัญหานะครับ ใบเล็กนะครับ เลี้ยงแล้วใบไม่ใหญ่นะครับ นะฮะสีไม่สวย สีไม่สดโตช้านะครับ วันนี้นะครับผมจะมีเคล็ดลับดีๆนะฮะมาบอกทุกคนนะครับ วิธีการดูแลนะครับ การเลี้ยงนะครับ ไม้ใบนะครับ ให้เขามีสีสวยสดนะครับ แล้วก็โตเร็วนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการบำรุงให้ปุ๋ยเขาเลยดีกว่านะครับ ไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยครับ ในการบำรุงของผมนะครับ ทุกคนอยู่ในนี้ครับ อยู่ในถุงนี้นะครับ ผมทำไว้2ถุงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับว่าคืออะไรนะฮะ สิ่งที่ใช้ในการบำรุงของผมนะครับ ก็คือ เปลือกกล้วยนะครับ เป็นปุ๋ยเปลือกกล้วยนะครับ ผมจะใช้เปลือกกล้วยนะครับ ตัดลงไปนะครับ แล้วใช้น้ำเปล่าธรรมดานะครับ ไม่ได้ผสมอะไรเลยนะครับทำการหมักนะฮะ7 วันนะครับ ก่อนนำมาใช้นะครับนะฮะนี่เป็นปุ๋ยเปลือกกล้วยนะครับ ในเปลือกกล้วยก็จะมีธาตุอาหาร ฟอสฟอรัสไนโตรเจนนะครับ ในการบำรุงต้นไม้ให้ต้นไม้ของเราสีสวยสดใบสดนะครับ แล้วก็เพิ่มการโตนะครับใบใหญ่นะครับนะ ก่อนอื่นนะครับ เราจะเตรียมน้ำนะครับ อันนี้น้ำประมาณ 15 ลิตรนะครับนะ15-20 ลิตรนะครับ แล้วก็นำปุ๋ยนะครับ เปลือกกล้วยที่เราหมักไว้ใส่ลงไปเลยครับนะฮะใส่ลงไปเลยนะฮะ เราจะกรองเอาเฉพาะน้ำนะครับ หรือว่าใส่ทั้งเปลือกเลยก็ได้นะครับ หลังจากนั้นเราก็คนเข้าด้วยกันนะครับ แล้วก็นำปุ๋ยเปลือกกล้วยนะครับ ที่ผสมกับน้ำเนี่ยมาราดรดที่ต้นไม้ของเราได้เลยนะครับนะปุ๋ยเปลือกกล้วยเนี่ยจะมีธาตุฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะครับ ช่วยบำรุงนะฮะให้ต้นไม้ของเราเนี่ยใบใหญ่นะครับ ใบสวยนะครับ สีสดนะครับนะ โตเร็วด้วยนะครับนะใครที่เลี้ยงแล้วก็โตช้านะครับ แล้วก็ใช้นะครับปุ๋ยเปลือกกล้วยนะครับในการบำรุงเขานะครับ เปลือกกล้วยที่เราซื้อจาก สถานที่ต่างๆนะครับนะก็นำกินเสร็จแล้วก็เอาเปลือกมาหมักนะครับ หมักน้ำธรรมดานะครับ แล้วก็เอามาราดรดต้นไม้บำรุงต้นไม้นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ต้นไม้ของเราก็สวยนะครับ สีสดใบใหญ่นะครับ โตเร็วนะครับนะผมก็ทำมาอย่างต่อเนื่องนะครับนะฮะในการดูแลต้นไม้นะฮะก็การใช้ปุ๋ยเปลือกกล้วยหมักเนี่ยผมก็ทำเป็นประจำนะครับนะมีคอมเมนต์สอบถามเข้ามาต้นไม้โตช้านะครับนะฮะใช้อะไรในการดูแลนะครับ ก็สามารถใช้ปุ๋ยเปลือกกล้วยเนี่ยเป็นปุ๋ยชีวภาพด้วยนะครับ ในการบำรุงดูแลเขานะครับ เราไม่ใช่ว่าลดวันนี้นะครับพรุ่งนี้โตนะครับนะเราก็ค่อยๆดูแลเขาเพิ่มธาตุอาหารเข้าไปให้เขานะครับ เขาก็จะค่อยๆเติบโตขึ้นมาให้เรานะครับนะก็ทำให้ใบค่อนข้างใหญ่ ใบสวยใบสดนะครับ สำหรับต้นพลูนะครับที่โตแล้วนะครับนะทุกคนหาเสาไม้เลื้อยมาใส่ให้เขาได้นะครับนะฮะอันนี้เป็นเสาพลาสติกนะครับมีความแข็งแรงมากนะครับแล้วก็มะพร้าวสับเนี่ยเราทำการล้างสารแทนนินเรียบร้อยแล้วนะครับนะเราล้างสารแทนนินก่อนที่จะใส่ลงไปในเสานะครับเพราะฉะนั้นนะฮะเวลารากของต้นไม้ของเราเนี่ยเข้าไปในเสาเนี่ยไม่ต้องกังวลนะครับว่าเขาจะได้รับสารแทนนินนะครับสำหรับใครสนใจนะครับก็สอบถามเข้ามานะครับทางเพจเราก็มีจำหน่ายอยู่นะครับนะฮะก็ขอขอบคุณสำหรับการสนับสนุนนะครับนะฮะสนใจก็ทักหรือข้อความมาหรือคอมเมนต์เข้ามานะครับ โอเคครับเป็นไงกันบ้างครับก็เป็นเทคนิคนะฮะนำมาแชร์ให้ทุกคนได้ลองนำไปทำดูนะครับ ยังไงคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ